ครับก็สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศ แบบ สบายๆนะครับ ซึ่งฝนก็ทำท่าเหมือนจะตกลงมา บังเอิญวันนี้ครับผมมาเจอไม้ตัวหนึ่งครับ เอ่อเรียกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเยอะแยะเลยนะ ผมหยุดเล่นกล้วยไม้ไปประมาณสักเกือบสิบกว่าปีนะครับ ซึ่งก็ เมื่อก่อนเนี่ยผมมีอยู่เยอะเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้พอจะกลับไปหา เอามาผสมพันธุ์อีกรอบนึงเนี่ยปรากฏว่า หาไม่ได้แล้วครับ บังเอิญวันนี้ไปเจอแล้ว ชอบมากนะ เพราะว่า เอกลักษณ์ของความหอมของเขาเนี่ยผมถือว่า หอมน้องๆเทสเลต้าหรือมินิปาเมอร์เลยนะครับ ซึ่งเวลาเขาออกดอกกันปลูกไว้หลายๆต้นเนี่ยเป็นไม้พุ่มไม้กอ หอมจริงๆนะครับ ต้นไม้ที่ผมพูดถึงนี่ก็คือเจ้าต้นนี้ครับนี่ ให้ดูเลยนะครับ ไม้ต้นนี้ครับก็คือเป็นตระกูลกุหลาบนะฮะลักษณะของดอกเนี่ยก็คือกุหลาบกระเป๋าปิด นะครับ ซึ่ง บ้านเราเนี่ยโดยมากดอกจะออกโทนสีขาว แต่เจ้าตัวนี้ครับเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะแต่ว่าโทนสีเขาจะสีสันสวยงามกว่า ทางเจ้าของไม้เนี่ยครับเขาไปได้มาจากประเทศมาเลเซียนะ ซึ่ง ก็เรียกว่าท่านก็เอามา ขยายด้วยการ เลี้ยงไว้แล้วก็มาตัดลำนะครับ แบ่งกอนะครับ ซึ่งก็ได้จำนวนเยอะเลยแหละ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผู้คน หันมาเล่นไม้ป่าพันธุ์แท้กันเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับ ไม้ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ไปชมกันเลยครับ
เจ้ากล้วยไม้ตัวที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นี้ครับเป็น กล้วยไม้ ตระกูล Aerides นะครับ odoratum นะครับ ซึ่งก็เป็นภาษาไทยก็คือกุหลาบกระเป๋าปิดนะครับ ส่วนในเรื่องของการที่เขาได้ชื่อนี้มาก็มาจากลักษณะของปากนะ หรือบางทีเรียกว่ากระเป๋านะครับ ซึ่งมีลักษณะปิดคลุมเส้าเกสรเอาไว้ ซึ่งจะแตกต่างกับ กุหลาบชนิดอื่นๆนะครับ เอื้องกุหลาบชนิดนี้มีเดือยดอกค่อนข้างเรียวนะ แล้วก็ปลายโค้งยื่นออกมาทางด้านหน้านะครับ แต่ก็ไม่หักมุมอย่างกุหลาบกระเป๋าเปิดทั่วๆไปนะครับ เป็นเอื้องกุหลาบที่มีลักษณะที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างครับ ซึ่งทำให้คิดได้ว่า ในธรรมชาติเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ก็พบความหลากหลาย ในอดีตนะครับก็เคยมีการวิจัยทาง ไซโตจีเนติกนะครับ โดย เอช คามิโมโตะนะครับ แล้วก็ท่านศาสตราจารย์ ระพีสาคริกนะครับ แล้วก็คุณสมเพียร เดียวตระกูลนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อโครโมโซมนะครับของกล้วยไม้เกี่ยวกับ จำนวนของโครโมโซมไม้ชนิดนี้นะครับ ซึ่งก็พบสองลักษณะด้วยกัน ที่กระจายพันธุ์อยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็มีลักษณะของ diploid นะครับ ก็คือเป็นโครโมโซม สอง เอ็น นะครับ หรือเท่ากับ สามสิบแปด นะครับ แล้วก็พันธุ์ที่เป็น tetraploid นะครับ ซึ่งก็ เรียกว่ามีโครโมโซมนะครับ somatic cell เท่ากับ สี่ เอ็น นะครับ ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบหก นะครับ แต่ที่มิสเตอร์ชน ได้ต้นนี้มานะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นพันธุ์ ธรรมดานะครับ ก็คือเป็นพันธุ์ diploid นะครับ ก็คือ สอง เอ็น นะครับ วันนี้มิสเตอร์ชนก็จะมาพูดถึงไม้ตัวธรรมดาก่อน เอาไว้โอกาสหน้าถ้าได้ไม้ที่เป็น tetraploid มา มิสเตอร์ชนก็จะมา เล่าสู่กันฟังอีกนะครับ เจ้าพันธุ์ธรรมดาครับ ต้นนี้ครับ เป็นตรงต้นค่อนข้างจะโปร่งนะครับ ลำต้นบิดนะ หรือโค้งลง แต่นิสัยของเขาเนี่ย เนื่องจากว่าลำต้นเนี่ย พอมันบิดลงปุ๊บเนี่ย ปลายยอดเขาก็จะชูชันขึ้นมา แล้วเมื่อมีการ แตกเหล่าแตกกอพอสมควรเนี่ย ก็มักจะแตกหน่อแขนงต้นออกจากต้นข้างๆของลำต้นได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเรียกว่า เหมาะสำหรับเอาไปเป็น ไม้เรียกว่าเลี้ยงไว้นานๆ และเป็นไม้ก่อ ในส่วนของใบนะครับ ก็กว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ปลายใบเนี่ยเขาจะมีแฉก ปลายมนไม่เท่ากันนะครับบริเวณปลายใบ แต่ว่าแฉกของปลายใบอาจจะมองเห็นได้ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่หรอกครับ บางต้นก็แทบจะสังเกตไม่เห็นเลยก็มีนะครับ นอกจากปลายใบจะมีส่วนมน ของสองข้างไม่เท่ากันแล้วนะครับ ในส่วนของช่อดอกก็จะยาวได้ถึง สี่สิบห้า เซนติเมตร แล้วก็มีดอกนี่ครับ ในแต่ละช่อเนี่ย ก็ได้ถึง แปดถึงยี่สิบห้า ดอกเลยทีเดียว ส่วนก็จะมีส่วนของก้านช่อดอกที่เป็นเรียกว่าเป็นก้านเปลือยนะครับ ที่ไม่มีดอกเลยเนี่ย ก็จะยาวประมาณ สิบสอง เซนติเมตร ซึ่งก็เหมาะจะตัดเอาไปปักแจกันได้นะครับ ก็เรียกว่า เป็นไม้ที่ ก้านช่อค่อนข้างจะแข็งพอสมควรนะครับ ดอกเขานี่ครับ เขาก็จะมีการเว้นระยะห่างพอประมาณนะครับ ก้านของดอกครับ แต่ละดอกก็จะยาวประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดศูนย์ เซนติเมตร ก็จะมีสีอมม่วงๆอ่อนๆ ดอกก็จะมีความกว้างประมาณสัก สาม เซนติเมตรได้นะครับ และส่วนสูงก็ประมาณสัก สามจุดห้า เซนติเมตร กลีบนอกบนกว้าง ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตรนะครับ และก็ยาวประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร กลีบในนะครับ ก็กว้างประมาณ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ยาวประมาณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ส่วนกลีบนอกด้านล่าง ก็จะกว้างกว่ากลีบนอกด้านบนและกลีบในมากครับ เอ่อ เมื่อเขาออกดอกบานเต็มที่นะครับ ที่กลีบนอกล่างเนี่ยมักจะลู่ไปข้างหลังเล็กน้อย กลีบนอกล่างนี้ครับมีโคนเชื่อมติดอยู่กับฐานของเส้าเกสร ซึ่งก็จะยาวลงมาถึงรอยพับระหว่างเดือยดอก บริเวณปลายแผ่นปากครับแหลมครับ แล้วก็ปลายแผ่นปากเนี้ยก็จะมีสีม่วงแดงนะครับ หูปากทั้งสองข้างยาว ด้านในก็จะมีสีม่วงแดงประปราย หูปากทั้งสองข้างครับ จะยาวมาจรดกับปลายแผ่นปากที่งอนขึ้น แล้วก็เดือยดอกเนี่ยก็จะยาวเลยส่วนล่างของกลีบนอก แล้วก็โค้งงอนออกมาทางด้านหน้าของดอกนะครับ ด้านในของเดือยดอกเนี่ยก็จะมีน้ำใสๆเหนียวๆคล้ายน้ำเชื่อมอยู่ แล้วก็มีรสหวานเล็กน้อยนะครับ หากว่าเรียกว่าเราไปดูดกินแบบสมัยเด็กๆนะครับ ก็จะได้รสชาติหวานๆเล็กน้อยนะครับ สีของดอกโดยทั่วไปนะครับ ก็จะมีพื้นสีขาวครับ กลีบต้นค่อนข้างจะหนาและก็แข็ง มีผิวมันคล้ายเทียนไขนะครับ ปลายกลีบทุกกลีบครับมีแต้มสีม่วงแดง ปลายปากที่แหลมและงอนขึ้นนี้ครับปิดเส้าเกสรนั้นก็จะมีสีแดงนะครับ เข้มกว่าปลายกลีบของที่สำคัญครับ จุดเด่นของไม้ตัวนี้ครับ มีกลิ่นหอมหอมมากๆนะครับ ผมคิดว่าความหอมของเขาเนี่ย ถ้าเราไปปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ย แฟนๆไม้หอมนี่จะลืมไม่ได้เลยครับ ไม้ตัวนี้พอๆกับพวกเทสเรต้าหรือมิมี่ปาเมอร์เลยนะครับ ซึ่งที่ผมชอบไม้ตัวนี้ก็เพราะว่าความหอมของเขานี่แหละ จะสังเกตเห็นว่าไม้ตัวนี้ครับทำไปทำมาเนี่ย ถ้าปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านเวลาเขามีดอกมีดอกออกมานะครับ เรียกว่าเขาจะบานอยู่ได้ไม่นานแล้วครับ เพราะว่าไอ้ด้วยความหอมความหวานของกลีบดอกเขาเนี่ย แล้วก็น้ำหวานที่ติดมากับดอกเขาเนี่ยทำให้พวกแมลงนะเหล่าแมลงภู่ผึ้งอะไรพวกนี้มาตอมแล้วก็เรียกชิงผสมพันธุ์ให้เราก่อนเลย แล้วก็มักจะติดฝักได้อย่างง่ายๆนะครับ ไม้ตัวนี้ ซึ่งเรียกว่าก็เป็นจุดเด่นของเขานะครับ เจ้ากุหลาบกระเป๋าปิดพันธุ์ธรรมดานี่นะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะพบได้ในแถวแถวจังหวัดทางภาคใต้นะครับ จังหวัดระนองลงไปจนถึงจังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็จะต้องเป็นบริเวณที่รับมลมมรสุมนะครับ เรียกว่ามีฝนฤดูฝนเนี่ยที่ยาวและปริมาณน้ำฝนค่อนข้างจะมากนะครับ เมื่อนำมาเลี้ยงในกรุงเทพนะครับ จะให้ดอกประมาณเดือนเมษายนและก็พฤษภาคม ก็ปรากฏว่าเลี้ยงง่ายครับ ให้ดอกเป็นประจำทุกปีแหละไม้ตัวนี้ ก็ที่สำคัญครับ ในส่วนของคุณค่า ในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ก็เคยมีการนำมาผสมเข้ากับสกุลกล้วยไม้แวนด้านะครับ และก็สกุลอื่นๆที่ใกล้เคียงอีกมากมาย สำหรับวันนี้มิสเตอร์ชลก็จะมาพูดถึงในเรื่องของสายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ธรรมดาก็คือตัวนี้นะครับ แต่ในส่วนของ ไม้ชนิดนี้ครับก็จะมีไม้ที่เขาเรียกว่าไม้ สี่ เอ็น นะครับ เป็นพันธุ์ที่มีลักษณะเป็นใบหนาและก็สั้นนะครับ ซึ่งในอนาคตถ้ามิสเตอร์ชลได้มาเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน วันนี้ก็เอาเฉพาะ ไม้ สอง เอ็น ธรรมดาก่อน ครับสำหรับวันนี้มิสเตอร์ชลก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของ กุหลาบกระเป๋าปิดนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสำหรับก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ครับมิสเตอร์ชลก็ต้อง ขอขอบพระคุณแฟนๆทุกท่านครับที่ได้มีส่วนในเรื่องของการ เอ่อเรียกว่าติดตามผลงานของมิสเตอร์ชลมาโดยต่อเนื่องครับ ก็ขอบพระคุณอย่างมากจริงๆครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ